เซียส 57 1 องศาฟาเรนไฮต์ขั้วโลกใต้มีภูมิอากาศแบบน้ำแข็งปกคลุมการจำแนกภูมิอากาศแบบเคิร์ฟเป็น F มีลักษณะคล้ายทะเลทรายมีปริมาณน้ำฝนน้อยมากความชื้นในอากาศใกล้เคียงศูนย์อย่างไรก็ตามลมแรงอาจทำให้หิมะตกปรอยๆ และมีปริมาณหิมะสมประมาณ 7 เซนติเมตร
2.
8 นิ้วต่อปีโดมเดิมที่เห็นในภาพสถานีอามุนเซน สกอตถูกฝังอยู่บางส่วนเนื่องจากพายุหิมะและทางเข้าโดมต้องถูกขุดด้วยรถปราบดินเป็นประจำเพื่อเผยให้เห็นโดมอาคารที่สร้างขึ้นใหม่กว่าจะยกขึ้นบนเสาเข็มเพื่อไม่ให้หิมะเกาะตัวด้านข้างเวลาในสถานที่ส่วนใหญ่บนโลกเวลาท้องถิ่นจะถูกกำหนดโดยลองจิจูดทำให้เวลาของวันสอดคล้องกับตำแหน่งของดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าตัวอย่างเช่นในตอนเที่ยงวันดวงอาทิตย์จะถูกมองว่าอยู่สูงสุดโดยประมาณแนวคิดนี้ใช้ไม่ได้กับขั้วโลกใต้ซึ่งจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกเพียงปีละครั้งโดยระดับความสูงของดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนแปลงตามวันในปีนั้นๆไม่ใช่เวลาของวันไม่มีเหตุผลใดที่จะกำหนดให้ขั้วโลกใต้อยู่ในเขตเวลาใดเขตหนึ่ง แต่เพื่อความสะดวกในการใช้งานสถานีขั้วโลกใต้อามุนเซน สกอตจึงยังคงรักษาเวลาของนิวซีแลนด์ไว้ UTC 12 UTC 13 เนื่องจากสหรัฐอเมริกาบินภารกิจส่งเสบียง Operation Deep Freeze ออกจากสถานีแมคเมอร์โดซึ่งรับเสบียงมาจากเมืองไครสต์เชิร์ชประเทศนิวซีแลนด์